ไม่ต้องมาสายหรอกเราคุยกันแล้วว่าจะแบ่งช่วง
เออ
เออใช่แบ่งช่วงกัน
บอกว่าเดี๋ยวจะนับองค์ประชุม
คุณคุยกันยังไงงงไหม
คือ
เขาก็จินตนาการไม่ออกว่าอ่ะสมมติคุณต่อเดี๋ยวคือมันมีคนถามเขาฝากมาว่าเขาอยากว่าปกติคุณสองคนนะคุยกันยังไงงงไหม
คือ
เขาก็จินตนาการไม่ออกว่าอ่ะสมมติบทบาทสมมติคือไอซ์จะชวนไอติมไปกินกาแฟไอซ์จะพูดไอติมว่าไง
เออผมไม่เข้าใจคำถามนี้เลย
เหมือนอารมณ์ว่าแบบในบริบทปกติอ่ะ
คือมันเหมือนอยู่คนละโลกเหมือนเหมือนบทสนทนาเหมือนมันอยู่คนละโลกแต่คือจริงๆอ่ะไอติมเป็นเป็นเป็นคนแบบแบบพวกเราแหละ
เหมือน พวกเราคือยังไง
เป็นคนแบบฉันเนี่ยแหละ
กวนตีนใช่ไหม
ผมบอกพี่โบแล้วครับตอบแบบนี้ผมบอกผมบอกพี่โบแล้วเขาจะตอบแบบนี้
อ่ะคุณลองบทบาทสมมติเลยว่าแบบเฮ้ยติมไปกินกาแฟหน่อยไปด้วยกันอะไร
เป็นคนแบบพวกเรา คือไอติมเนี่ยมันจะชอบแบบว่า
ยังไง
เป็นพายกระซิบเว้ย ถ้าผมเป็นไอนะ หรือว่าเอ้ยอันเนี้ยผมไม่ได้แนะนำนะแต่ว่าผมเนี่ยแบบบอกเฉยๆเนี่ย พูดอย่างนี้ดิอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งเป็นข้อสังเกต
ตั้งข้อสังเกตแล้วก็บอกว่าเออแต่ว่าอย่าไปพูดเลยเนาะคือแบบว่าเออผมว่าไม่ดีอ่ะ
เออ
คือ แต่เป็นคนแรง
ใครแรง
จริงๆเป็นคนแรง
เนี่ยเหรอ
มาก
ไม่ได้แรงอะไรเลย
คือถ้าถ้าให้ด่าเนี่ยถ้าให้ด่าถ้าให้ด่าคนอ่ะกูว่ามีร้องไห้ได้
จริงเหรอเพราะว่าใช้ใช้คำไม่ได้หยาบคายแต่มันบาด
เป็นนักดีเบต ใช่เป็นนักดีเบตเป็นนักโต้วาที
เออ
แล้วก็แบบว่าช่างสรรหาคำที่มันแบบคืออย่างอย่างฉันเนี่ยด่าตรงๆใช่ป่ะแบบโอ้แบบด่าแบบตลาดเลยแบบคำแบบไม่ต้องแปลอ่ะแต่อันนี้คือบางทีเนี่ยถ้าด่าแล้วแบบเอ๊ะ
เออ เออเออ
ผ่านไปแบบสักสักห้านาทีอาจจะแบบโอ้โหเพิ่งเจ็บ
อารมณ์แบบปีหุ่นด่าปะ
ปีบุตรอาจจะต้องแปลเยอะไปอีกแต่ว่าอันนี้คืออันนี้กรีดอันนี้กรีดลึกแบบประทับอืม
อันนี้คือกรีดเลย คือนอนไม่หลับอ่ะ
เอออะไรประมาณนั้นนะต้องคิด
ถ้าโดนนอนไม่หลับคุณเคยโดนไหมแบบนั้นไก่ติมอ่ะ ผมว่าต้องเคย
คือมัน มันจะชอบแหนบแนบเว้ย
เออเออเออ
เหมือนแบบว่าคือจะด่าว่าฉันเป็นคนขี้โวยวายอะไรเงี้ยคือแบบจะบอกว่าเป็นคนขี้โวยวาย
เฮ้ยไม่มีนะนี่
มันไม่มีไม่มีไม่มีแล้วแบบว่า
ไม่ได้ใช้คำนั้น
มองหน้า
ไม่ไม่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นแบบนั้นด้วย
มองหน้าแล้วก็แบบว่าเฮ้ยคุณจะด่าอะไรผมเนี่ย
เออ
ไม่ก็ต้องบอกว่าไอ้อะเขาโอเคเขาเป็นคนมี
อ่ะ
เขาเป็นคนที่ที่ ติดตามการทำงานของพรรคในทุกๆด้านแล้วก็คอยแล้วมีความเห็นว่าเออตรงไหนที่มันควรจะปรับปรุง
แปลว่าเสือ
สทร
แปลว่าเสือ
เป็นพวกสทรใช่ป่ะเออ
ด่ากูก็เสือ
ไม่ใช่
เหรอเหรอ
แต่ว่าไม่มันเป็นมันดีไงเรามันดีมันก็เป็น feedback เข้ามาดังนั้นเนี่ยถ้าในกองโฆษกเนี่ยผมจะเจอกระทู้สดคุณรัชนกบ่อยมาก
เออ อ๋อหมายถึงว่าเวลาประชุมในพรรค
ก็ประชุมด้วยบางทีก็ไอ้ก็จะมีความเห็นว่าเอ๊ะทำไมทำทำไมนี่ตัดสินใจแบบนี้ซึ่งผมก็โอเคเพราะว่าบางทีเราก็เออเราไม่ได้คิดมุมนั้นจริงๆมันก็มาปรับปรุงการทำงาน
เออ เออ
อ่าแล้วก็เราก็เราก็เนี่ยเราก็เลยต้องต้องอธิบาย
เออแสดงว่าไอ้ติมยืนยันว่าไอ้สทรทุกเรื่อง
ติดตามการทำงานของพรรคเรื่อง
ไม่ได้ใช้คำนั้นนะ
ไม่ใช่คำนั้น
เอาไว้แต่ยอมรับเนี่ยไงเห็นไหมเป็นคำที่แบบต้องไปแปลอีกรอบนึง
เออก็คือเสือก
ไม่
เออ
นั่นแหละ
มันก็ไม่ได้มันบวกมันมันบวกนะเดี๋ยวเดี๋ยว
มันบวกมันบวกมันบวก
อ่าเป็นเสือกเชิงบวก
ตอนที่ผมทำงานที่บริษัทแรกเขาเคยเขาเคยมี
เออ
สัปดาห์แรกเลยที่เขาไปเป็นพนักงานเขาบอกว่าวัฒนธรรมที่นี่เขาใช้คำว่าภาษาอังกฤษคือ obligation to dissent
อ่า
อืม
คือคุณมีหน้าที่ที่จะค้าน
อ่า
คือถ้าคุณรู้สึกว่าอะไรมันไม่เห็นด้วย
อืม
คุณไม่ใช่แค่มีสิทธิ์ในการค้านนะคุณมีหน้าที่อ่าเพราะว่ามันถือว่าบางทีคนที่ตัดสินใจอาจจะลืมที่มุมนั้นไปแล้วถ้าคุณเงียบแล้วไม่พูดเนี่ยมันก็ทำให้สูญเสีย
อืม
ไอ้ความคิดเห็นที่มันจะทำให้มันรอบคอบรอบด้านไป
อืม
อันนี้ผมผมพูดด้วยความสัตย์จริงว่ามันเป็นมุมบวก
อืม
แต่ไม่อยากเจอกระทู้
วันนี้เราเพิ่ง
แต่ว่าก็ใช้แต่ก็ใช้พลัง
สดบ่อย
ขออีกทีนี้ใช้คำว่าอะไรนะ
ใช้พลังในการในการตอบกระทู้พอสมควร
เมื่อกี้ใช้คำว่าอะไรนะภาษาอังกฤษอ่ะ เมื่อกี้ภาษา
อ๋อ obligation to dissent dissent แบบ D I S S E N T
เออก็คือมันแปลว่าเสือกทางบวก
มีหน้าที่ต้องเออเอารอ
<laughs> ที่ต้องเสือกทางบวก
อ่าแล้วเขาแล้วมันจะมาคู่กันบอกว่าให้คุณปฏิบัติตัวเองเหมือนเป็น owner
อืม
อ่า
ก็คือว่าคืออย่ามองว่าเป็นพนักงานคนหนึ่งที่ทำตามแค่ที่มีคำสั่งลงมาแต่ให้มองว่าถ้าถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทนี้คุณจะคุณจะมีความเห็นยังไง
ดูแลผลประโยชน์ แสดงว่าไอ้มันก็ทำตัวเหมือนเจ้าของพรรค
ผมก็ว่าผมก็คิดว่าเออก็ก็ดีก็ดี
ใช่ไหม
ขาดคนอย่างกูไม่ได้แน่นอนทางเนี้ยจริง
ไม่ก็เหมือนระบอบระบอบระบอบประชาธิปไตย
มันไม่สนุก
มันไม่สนุก
ระบอบประชาธิปไตย
เออ
คุณค่าอย่างหนึงคือมีฝ่ายค้านถูกไหม
อืม
อ่า
อันนี้ก็ลักษณะเดียวกัน
เออซึ่งอันนี้คือค้านในค้านจริง
คืออย่างนี้คือเราอะคิดว่าเรียกว่าไงนะคือหลายๆคนเนาะคือเขาอาจจะไม่กล้าพูดคือเขาอะมีมีความคิดเห็นแต่ว่าเขาอะไม่กล้าพูด
คือค้านในไฟค้าน เออ เขาเลยกันมากระซิบคุณ
เออมากระซิบ ซึ่งซึ่งซึ่งบางคนอะเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยพูดไปอะเดี๋ยวมันจะมีผลอะไรหรือเปล่าเพราะว่าบางทีอะมันคือการมันคือการแบบ
เออ เออ
วิจารณ์โดยตรงกับกับผู้บริหารอะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวแบบไม่ไม่ไม่ได้ลงสสหรือว่าเออจะเอาไปพิจารณาซึ่งจริงๆอะมันมันไม่ใช่
คือเขารับแรงเสียดทานเขาไม่อยากรับแรงเสียดทานใช่ไหม
เออซึ่งจริงๆอะมันมันไม่เป็นแบบนั้นหรอกซึ่งเราเราฉันเองอะก็เชื่อว่าพรรคอะไม่เป็นอย่างนั้นนึกออกปะฉันก็เลยแบบว่าเออคือก็ถ้าไม่กล้าพูดอะไรอะส่งมาถ้ามีเหตุผลให้กูเห็นด้วยอะคือกูยื่นยื่นกระทู้ทั่วไปให้เลย คือมันก็ต้องแบบถามใช่ไหมถามเพื่อแบบไปข้างหน้าวิพากษ์วิจารณ์เพื่อไปข้างหน้า
ไม่แต่มันก็ดีเพราะว่ามันก็ทำให้บางทีเราก็จะเห็นว่าฝั่งสมมติว่าถ้าพูดถึงการทำงานของโฆษกเนี่ยก็เห็นว่าโอเคสสมองเข้ามาจะยังมองต่างมุมไหนก็ปรับความเข้าใจกันใช่ไหม
อืม อืม
ผมว่ามันเป็นการฝึกรับมือกับสังคมป่ะเพราะคำถามส่วนใหญ่มันก็ทั่วไปมันอาจจะเป็นบางมุมที่เขาไม่เห็นด้วย
แล้วสำหรับผมมันดีกว่าดีกว่าปล่อยให้ทำไปแล้วมันไม่เห็นด้วยตอนจบ
เออมาแย้ง
อืม
มันก็แก้มันก็แก้ไม่ได้ถูกไหม
เนาะ เออ
เห็นไหมไอติมเห็นด้วยกับฉัน
เออ
อาจจะเป็นผมว่าคุ้นชินกับอาจจะเป็นที่เพราะที่ที่ทำงานที่แรกด้วยไงเราคุ้นชินกับว่าทำแบบนี้
อืม
นี่กำลังจะบอกว่าคนอื่นนะไม่ชินแต่ผมว่าชินแต่คนอื่นอาจจะไม่ชินอันนี้คือแปล
นะว่า
เออ
แปล
แปล
ต้องลึกนิดนึงเออต้องลึกนิดนึงก็คือผมอะชินเพราะแปลบอกว่าผมอะชินเพราะว่าตื้อๆถ้าแปลอย่างนี้ก็คือคนอื่นอาจจะไม่ชิน
แปลภาษาไอติมเออ นี่คือเป็นภาษาไอติมวันละคำ
อันนี้อันนี้คือสนิทกันมาระดับหนึ่งแล้วก็เลยก็เลยแบบโอเคแปลได้
เออ เออ แปลได้ เป็นภาษาแปลได้
แล้วก็ตั้งแต่อันนี้ให้บรรยากาศในห้องกกทงบเนี่ย
เออ
ข้างหน้าผมคือคือพี่วิโรจน์ข้างขวาผมคือไอ
เออ
ข้างหลังผมคือพัน
นี่สายถามกันเลยเนี่ย
ที่อยู่ท่ามกลางสมรภูมิ
เหมือนอยู่ในม็อบตลอดเวลา
ไม่ต้องอะไรนะภาษาอังกฤษคือ Eye Eye of the Storm ป่ะที่เราอยู่อยู่ตรงกลาง
เออ ตาพายุเออแบบพายุหมุนรอบตัวใช่ไหมโอ้โหแต่ก็ถามเยอะทุกคนเลยคุณกับไอ้ก็ถามเยอะกันพวกที่ติมถามเยอะกว่าเนาะผมนั่งดู
รอบนี้น่าจะไอติมคืองี้เว้ยคือ
ต้าพันทินถามเยอะกว่าไอติม
โอ้คือคือถ้าใครมาปีแรกอะถามเยอะทุกคนเว้ยเพราะว่างี้มันจะคือถ้าคนมันอยู่มาสองปีขึ้นไปมันจะมีความรู้สึกว่า
เออ
เมื่อปีที่แล้วกูถามแบบเนี้ย
เออ
ที่ภารกิจซ้ำซ้อนไหมทำไมให้อันนี้ทำไมถึงไม่ให้อันนั้นอันนี้เมื่อไหร่จะมาอะไรเงี้ยคือจะเคยถามไปแล้วเราก็เลยจะไปถามแบบเหมือนกับปีนี้เราจะมีภารกิจแล้วว่าโอเคเราอะถามอันที่เราจะตัดอย่างเดียว
อ่า
เออแต่ว่าแบบบางทีอะเพื่อนๆก็จะแบบว่าอ่าอยากรู้นั่นรู้นี่เรียกนู่นนี่นั่นไปอะไรเงี้ยซึ่งก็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 เข้าใจได้แต่แต่อย่างไอติมเนี้ยคือเขาเขามีภารกิจของเขามาเหมือนกันเออว่าว่าเขาแบบอยากทำอะไรอะไรเงี้ย
อ่า
อืมผมตั้งโจทย์ไว้เช่นแต่ว่าที่ผมถามเยอะช่วงแรกก็เป็น
อืม
สำนักนายกเราเราแบ่ง
อ่าใช่จองกฐิน
เออเราแบ่งความรับผิดชอบกัน
อ่า
แบ่งความรับผิดชอบกันไม่ใช่จองกฐินแบ่งความรับผิดชอบ
อันนี้คือพลังบวกเชิงลบอีกแล้ว
นี่คือดีคือแบบว่าฟังไอติมแล้วมันจะแบบลื่นหู
ไม่แต่ว่า
เออ
มันแบบเออ
มันทำมันเออมันได้ได้คุณต้องไปธุระก่อนใช่ไหมผมกลัวว่าคุณไปเดี๋ยวผมจะคุยกับไอ้ก่อน
นี่คุณนี่คุณแบบเกินเขามาสี่สิบนาทีแล้วนะ
เอาไม่เราเริ่มเราเริ่มช้า
อ๋อเหรอโอเค
เริ่มช้าเพราะว่าพิธาคนไหนร้องเพลง เข้าใจไหม
ไม่อยากไม่อยากไม่อยากเข้าไปเออ
ไม่อยากให้มันโอ้ยผมสู้เขาไม่ได้หรอกเออ
ใช่
ก็เดี๋ยวถ้า
เออถ้าไอ้ร้องเพลงจะสู้ได้
เออไอ้น้องเทมสู้ได้วันนั้นผมแชร์คลิปไปเลย
เดี๋ยวผมไปก่อน
ผมแชร์คลิปไปเขียนว่า
โอเค
คลิปเสียงพรรคงูเห่าฝ่ายค้าน
อ๋อ
เหนื่อยมากเจออีกแล้ว คนที่มาคอมเมนต์คนหนึ่งชื่อรักชนกแล้วพิมพ์คอควายแค่ตัวเดียวเพราะคลิปนั้นเป็นเสียงรักชนกร้องเพลง
ขอไปย้อนหลังคลิปนี้ฟังลื่นหูจัง
เห็นปะเห็นปะมันร้าย
ไร
ขอย่อจากคนร้องบ่อยๆ
เห็นปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะร้องเพลงกันไหมผมจะได้ไปก่อน
แหมไอติม
เจอกัน
คุณก็เลเวลเดียวกันอะ
ไม่ให้ไม่
ลุกไปปุ๊บคุณเห็นทาเลย
เดี๋ยวฟังไลฟ์ก่อนดี ไม่เมื่อกี้บอกว่าตอนที่ไอมามาสายไม่